ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมา unbox Animal Crossing Collector's Box ให้ดูกัน ซึ่งก็จะเป็นกล่องนี้เลยที่เราจะเปิด เปิดออกมาแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยผ้าห่มนุ่มมาก จริงๆ กล่องข้าวมีซีลด้วยนะ แล้วก็กล่องใหญ่ก็มีซีลด้วย แต่ว่าเราแกะออกไปแล้ว เดี๋ยวเราหยิบออกมาดูทีละชิ้นกัน ชิ้นแรกก็จะเป็นพวงกุญแจ เป็นรูปขวด DIY recipe ที่ชอบมาเกยตื้นบนชายหาดของเรานั่นเอง แล้วเราก็ได้ไปส่องคอมเมนต์ต่างชาติท่านหนึ่งนางบอกว่าไอ้จุกข้างบนเนี่ยมันหลุดง่ายมาก ก็คือถ้าใครจะเอาไปแขวนกระเป๋าหรือแขวนอะไรก็แล้วแต่ แนะนำให้หยอดกาวไว้บนจุกนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่หล่นหาย อันต่อไปก็จะเป็นผ้าห่ม อันนี้ทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 100%นุ่มมาก เป็นลาย character ใน Animal Crossing กางออกมาก็คือใหญ่ห่อเราได้เลย ใช้เอามาห่มตอนนั่งเล่นเกมหรือว่าดูหนังก็ได้ เราลองเอามาคลุมหัวก็คือยังยาวถึงเอวอยู่นะ อันต่อไปก็จะเป็นกล่องข้าวหรือว่า bento box นั่นเอง มีหูหิ้วด้วยน่ารักสุดๆ สีก็คือถูกต้องมาก พอแกะออกมาก็คือทาดาช้อนส้อมนั่นเอง แล้วเราก็แกะชั้นนี้ออกมาได้เลย มันน่าจะเป็นเมลามีนนะ หนาแต่ว่าก็แอบกองแกงนิดนึงอะชั้นต่อไปก็จะแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้เลย เอาไว้ใส่อาหารนั่นเอง ส่วนอันนี้จะเป็นขวดน้ำตัวขวดจะเป็นพลาสติกนะทุกคน สามารถใช้คู่กับ bento box ได้เลย อันต่อไปก็คือหมวก beanie อันนี้สีเขียวน่ารักสดใสใส่แล้วขับผิวสุดๆ มาแล้วชิ้นสุดท้ายของเรานั่นคือกระเป๋านั่นเอง และความปังของนางก็คือนางสามารถพับแล้วก็รูดซิปเก็บอย่างนี้ได้เลย ความปังอีกอย่างของนางก็คือนางสามารถเป็น tote แบบนี้ได้เลย หรือว่าอยากเป็นกระเป๋าเป้ก็มีสายให้ ข้างในก็คือเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยโล่งๆเหมือนโดเรมอน มีกระเป๋าเล็กๆให้อันหนึ่งตรงนี้ไว้ใส่กุญแจรถกุญแจบ้านของกระจุกกระจิก วิธีพับก็คือง่ายมาก พับซ้าย พับขวา พับล่าง พับบน แล้วก็รูดซิปจบเปิง